สวัสดีค่ะวันนี้นะคะว่าจะมารีวิวเป็นสกินแคร์ให้ได้ชมกันนะคะนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ fabuskin ค่ะข้างในนะคะแกะออกมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ fabuskin นะคะชื่อเต็มๆเขาก็คือ Fabulous Gram Concentrate Serum นั่นเองนะคะนี่นะคะผลิตภัณฑ์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเป็นขวดพลาสติกสีขาวเปิดออกมาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะก็มีปริมาณประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะที่เห็นเขียนไว้อ่ะ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่สำหรับการเป็นสกินแคร์เนาะมาดูที่เนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นหัวปั๊มนะคะเขาบอกว่าให้ใช้เพียงสองปั๊มเท่านั้นนะคะนี่นะคะเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นสีขาวนะคะมีความเหลวนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เหลวถึงขนาดเป็นน้ำนะทีนี้เวลาเกลี่ยนะคะก็จะ ซึมไปกับผิว นี่นะคะก็จะแบบหายไปนะคะเกลี่ยง่ายแล้วก็แบบซึมไปเลยนะคะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะอะไรเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดนึงด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิธีใช้เจ้าตัวนี้นะคะว่าใช้ยังไงแล้วก็แบบทำอะไรยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็มาหน้าสดกันแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ให้ได้ดูกันนะคะครีมตัวนี้นะคะว่าจะใช้ไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะก็ใช้กับครีมปกติที่ใช้อยู่ด้วยนะคะซึ่ง ตัวแรกเลยนะคะที่ว่าจะใช้นะคะก็จะเป็นเป็น น้ำ แบบ ที่มันค่อนข้างที่จะเหลวๆนะคะประมาณว่าโทนเนอร์หรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทาลงไปก่อนนะคะตรงนี้จะช่วยทำให้ ครีมหรืออะไรก็ตามที่ทาลงไปตามหลังนะคะมันก็แบบ ซึมลงบนผิวได้แบบมีประสิทธิภาพต่อมานะคะก็ใช้เป็นตัว fabuskin นะคะตัวนี้นะคะก็จะใช้ประมาณสองปั๊มเท่านั้นนะคะไม่ไม่ต้องใช้เยอะกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือทั่วหน้าแล้วนะคะแล้วก็แต้มไม่ทั่วหน้าเลยนะคะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมสำคัญสำคัญนะคะอยู่สี่ตัวนะคะที่แบบเทียบเท่า counter brand เลยนะคะก็คือตัวแรกนะคะพีเทรานะคะตัวนี้ก็จะทำให้ผิวเนียนนุ่มนะคะแล้วก็แบบช่วยผลัดเซลล์ผิวอะไรประมาณนั้นนะคะตัวต่อไปนะคะก็คือ Sea Lily นะคะหรือว่าดอกพลับพลึงทะเลนั่นเองนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำนั่นเองนะคะตัวถัดมานะคะก็คือ Swiss Garden Cress นะคะตัวนี้ก็จะช่วยยับยั้งเม็ดสีนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงอีกด้วยค่ะและตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Bearberry นะคะตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวกระชับนะคะเติมเต็มริ้วรอยนะแล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะอีกด้วยนะคะก็เป็นสี่ตัวสำคัญสำคัญนะคะที่ เมื่อมีส่วนผสมที่เหมือนแบบ counter brand เลยนะคะก็คือส่วนผสมเขาแน่นมากจริงๆทาลงบนผิวแล้วนะคะผิวก็จะรู้สึกว่าแบบ นุ่มตึงเด้งดึงๆเลยนะ มันซึมง่ายมากนะคะตอนนี้ก็คือหายไปหมดแล้วไม่มีความเหนียวเหนอะหนะอยู่ที่ผิวนะคะ ใช้ได้เลย ต่อมานะคะก็ลงกันแดดนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่วาได้ลองใช้เป็นประจำแล้วนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าว่าผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแบบว่านุ่มขึ้น แล้วก็ยังไงอะผิวเนี่ยละเอียดขึ้นแต่งหน้าง่ายขึ้นจริงๆด้วยอย่างที่เขาบอกเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้มาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ที่ได้ลองใช้มานะคะ เขาบอกว่าใช้เป็นครั้งแรกนะทาปุ๊บเนี่ยตื่นมาหน้าจะนุ่มเลยเออจริงๆด้วยอะเวลาคือจริงๆแล้วมันพอเวลามันทาเสร็จปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าผิวมันนุ่มเลยตั้งแต่หลังทาแล้วนะ พอทาตื่นเช้ามาก็รู้สึกเลยว่าหน้านุ่มนะคะ แล้วก็ไม่ไม่มีความมันไม่เหนอะหนะผิว ไม่รู้สึกว่าไม่สบายผิวเหมือนแบบครีมมันหนักเกินไปอะไรอย่างนี้ไม่รู้สึกเลยนะยิ่งตอนนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะ ก็รู้สึกว่าใช้แล้วค่อนข้างสบายผิวเลยทีเดียวนะคะ เหมาะมากสำหรับช่วงนี้อากาศบ้านเราตอนนี้ด้วยนะร้อนมากอันนี้ก็คือแบบเบาสบายดีนะคะ พอใช้มาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะรู้สึกเลยว่าพวกจุดด่างดำต่างๆที่เป็นรอยสิวที่ว่าจะเป็นสิวหนักมากนะคะ ก็รู้สึกว่ามันลดน้อยลงนะคะแบบมีมีการจางลงจริง ๆ ด้วยนะคะ หน้าก็เลยดูใสขึ้น เพราะว่ามีความมอมแมมของรอยสิวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะบางลงแล้วก็จะดูแบบหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ผิวเนียนตึงกระชับคือจริงผิวว่าไม่ได้มีรูขุมขนอะไรมากมายนะ แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันมีความอิ่มเอิบ <laughs> มันเหมือนมันมีความอิ่มเอิบของหน้าขึ้นมานะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่ามันอ้วนอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าหน้าดูแบบใสขึ้นจริงนะคะ มีความเปล่งปลั่งอย่างที่เขาบอกนั่นเองนะคะ ซึ่งว่าใช้มาประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่ามันจะหมดแล้วนะคะ ปั๊มไม่ค่อยจะออกแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเออมันน้อยไปอ่ะ รู้สึกว่ามันควรจะใหญ่กว่านี้ไหมแต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมที่แบบคัดสรรมาอย่างดีนะเทียบเท่า counter brand นะคะ แบบว่าแต่ละอันที่แบบใส่มานี่คืออัดแน่นคุณภาพมาก ถ้าสมมติว่าทำปริมาณใหญ่กว่านี้ราคาอาจจะแบบไม่ได้อยู่ในระดับนี้อะไรประมาณนี้นะคะอ๋อแล้วที่บอกว่าคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็บอกว่าใช้ได้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เขามีการทดลองในแลบที่ประเทศอิตาลีฝรั่งเศสสเปนมาแล้วนะคะ ว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่เขานำมาใส่อะไรตรงนี้นะ ก็แบบมีความปลอดภัยแน่นอนนะคะ แบบผ่านห้องแลบมาแล้วก็มีการผ่าน กระบวนการต่างๆ แล้วก็ผ่านอย.บ้านเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้สามารถมั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยกับผิวเราแน่นอนนะคะ fabuskin ตัวนี้นะคะ ก็มีคุณสมบัติหลักๆนะคะ สี่ ประการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ทำให้ผิวหน้าขาวใสดูเปล่งปลั่งลดปัญหาใบหน้าหมองคล้ำนะคะผลัดเซลล์ผิวให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ ประการที่สองนะคะ ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยค่ะ พวกจุดด่างดำฝ้ากระต่างๆเนี่ยก็จะลดเลือนลงด้วยนะคะ ประการที่สามนะคะก็คือช่วยยกกระชับผิวนะคะทำให้ผิวดูเนียนเรียบเต่งตึง รูขุมขนเล็กลงหน้าดูกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวดูอ่อนวัยอีกด้วยนะคะ แล้วก็ประการสุดท้ายประการที่สี่นะคะ ก็คือดูแลผิวให้ผิวมีสุขภาพดี โดยการทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็มีการบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเลยทีเดียวนะ ก็จะทำให้ผิวดูเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็นุ่มน่าสัมผัส พอผิวเนียนละเอียดแล้วนะคะ ก็จะทำให้การแต่งหน้าเนี่ยง่ายขึ้นนะคะทำให้เครื่องสำอางติดทนขึ้นนั่นเองนะเซรั่มตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ จะสามารถทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ก็จะไม่มีการตกค้างอยู่ที่ผิวนั่นเองค่ะ ก็สรุปสั้นๆนะคะสำหรับ fabuskin ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้แล้วหน้านุ่มนะคะ พอใช้ไปนานๆปุ๊บก็จะทำให้หน้าดูเปล่งปลั่งขาวใสขึ้นนะคะ พอใช้เป็นประจำแล้วนะคะ หน้าก็จะตึงกระชับขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดนะคะได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็ Line แล้วก็ Instagram นะคะ ในชื่อของ fabuskin นะคะ หรือว่าใน website นะคะก็คือ fabuskin cosmetic dot com นั่นเองนะคะ เดี๋ยววาจะใส่รายละเอียดเอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ